สวัสดีด้วยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผม นะเอาจังที่ห่างหายกันไปนะครับหลายวันเลย นะฮะก็เนื่องด้วยไปเนี่ย <laughs> ตีกลองนะครับผม นะเป็นนักดนตรีนะครับตอนนี้ นะอย่างเต็มตัวเลย อู้ยุ่งครับยุ่งไปหมดเลยตอนนี้ ป่วยครับกลับมาจากเกาะช้างก็ป่วยครับป่วย <coughs> I love you <laughs> นั่งหัวเราะอะไรกันไม่รู้ตั้งนานแล้วเนี่ย <laughs> ชอบคิดถึงอะตู่คิดถึงโอ้ไม่ได้เห็นหลายวันเลย ตู่มายิ้มน้อยยิ้มใหญ่นั่งหัวเราะอยู่นั่นแหละคิดถึงนะ
หวยออก
หวยออกอะไร
501เออ
501ตู่ซื้อป่ะ
ไปซื้อฮะ
ไม่ได้ซื้อ
ส่วนไปซื้อ
อ๋อเหรอ501อะเนี่ยถูกป่ะ โดนเลยอะ
เขาโดนกันนะ
เหรอ ข้างล่างนะ หัว501อะ เอเลขอะไรอะไปได้เลขอะไรมาจากไหน501
จุดธูปเลย
ทูบใครอะ
จริงจุดธูป5 7 ดอก
โอ้เลย501เนี่ย
ถ้าโดนเนี่ยซื้อ500โดนเท่าไหร่ ซื้อ500โดนเท่าไหร่
ซื้อ500โอ้ยไม่รู้โดนเยอะ โดนเยอะเหรอเขาเลี้ยงขนมเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่เคยเลี้ยงขนมเลย เดี๋ยว ขณะนี้เวลา 2:15 น.โดยประมาณนะครับผม
ใครตีกลองอ่ะ
ฮะผมเหรอ
เนนไปไหน
ฮะ
เนนไปไหน
โอ้ไม่รู้เลยใครตีกลองไม่รู้เน้นไปวัดหนองกวด จัดเตรียมงานแล้ว เนนก็ได้ล่วงหน้าไปวัดหนองกวดนะครับจัดเตรียมสถานที่รอแล้วรอผมแล้วนะฮะงานต่อไปก็จะเป็นวัดหนองกวดนะครับผมนะก็ นะครับ ก็ ขอแรงเชียร์แรงใจไปด้วยนะครับผมเนื่องจากนะฮะ เป็นงานประชัน <laughs> นะ รักใน นะในชาวล็อกลำวงล็อกก็นะครับผมอย่าลืมแล้วกันนะครับผมเอาใหญ่กัมโบนะ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม นะก็จะนะครับ ไป2เวทีเลยครับงานนี้นะครับผมงานใหญ่นะฮะงานใหญ่นะ <laughs> พูดมากไม่ได้ครับของจะขึ้น <laughs> ก็ครับข้าวมันไก่วันนี้มีใครมาถวายไม่รู้ครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ ผมป่วยครับ ป่วยจริงๆป่วย
พี่
ไม่มีแรงนะ เพิ่งดีเมื่อตอนเที่ยงเมื่อเช้าตื่นโอ้ยจะตายได้ จะตายแต่เมื่อวานแล้ววันก่อนแล้ว <laughs> สำหรับงานที่นู่นครับก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเลยฮะ ตอนที่ รอพระก็ ถ่ายแต่ตอนก่อนทำพิธีนะ คนก็ทักมาถาม ว่าได้ถ่ายมาไหม เห็นเลขอะไรดีๆไหม โอ้ไม่ได้ถ่ายเลยครับสลบ นะฮะเนื่องจาก กลางคืนก็ต้อง ตีกลองมันเหนื่อย กลางวันก็ต้องมาเดิน ทนไม่ได้จริงพอเสียงสวดมนต์เท่านั้นแล้วครับผมหลับเลย ก็มีนะครับท่านพ่อได้ไปด้วยครับพระครูพิพัฒน์อโนมคุณนะครับท่านก็ไปนั่งอธิษฐานจิตด้วยครับก็ไปเจอกันที่นู่นแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำพิธีหรอก ไม่ไหวจริงๆครับแดดก็ร้อนร้อนมากเลยทุกคน <laughs> ผมไปนั่งคิดอยู่ท่านพ่อนั่งได้ไงวะนะ ร้อนขนาดนั้นครับ แล้วคิดดูเราตรงกลางก็มีแต่ไฟครับไฟที่แบบควัน แล้วอากาศก็ร้อนๆนะ <laughs> ผมอยู่ไม่ไหวเลยครับผมต้อง คือกลางคืนผมก็ต้อง เล่นดนตรีเสร็จก็มาตัดคลิป เอาเป็นแบบไม่ได้นอนเลยครับไปที่เกาะช้างนะฮะ4 คืนได้นอนแค่คืนละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง <laughs> นะเวลาไม่พอใช้ แต่ก็สนุกนะครับเป็นอะไรที่สนุกอยู่ นะ โอเคอยู่ เดี๋ยวเป็นประสบการณ์นะครับผมก็ ทุกคนในวงนะฮะ ผมไปกันอย่างสามัคคีนะครับ <laughs> เล่นรูดเลยครับรูดแหลกเลย ก็เป็นสนุกครับสนุก เตรียมงานสถานที่ ก็ต้องเฝ้าวัดนะยังไปไหนไม่ได้ <laughs> เนื่องจากไม่มีพระแล้วนะครับผมพระน้อยมากแล้วพระสิงห์ก็สึกไปแล้วใครมา ใครมา อ้าว มึงงี้ <coughs> หูมันหนวก
เอาแค่ก่อนนะครับ เอาแค่นี้
ว่าไงครับ ยืมอะไรนะ อ๋อโต๊ะ เอากี่ตัวครับ ยืมยกได้เลยครับเอากี่ตัวก็ โต๊ะจีนนะ เอากี่โต๊ะอ่ะ ได้ครับนู่น อยู่มุมนู่นเลยเอารถถอยไปทางนู่นนะครับ เสียบเข้าช่องนั่นน่ะ20 ตัว เนี่ยครับช่องเนี้ย ต้องคอยดูของนะครับผมเพราะว่าเน้นไม่อยู่ ยังไปไหนไม่ได้ <laughs> ยังต้องเฝ้าวัดเอาช่ออยู่ เน้นไม่อยู่พระไม่อยู่ มาเอาโต๊ะคมโต๊ะจีน <coughs> เอาไปทำงานที่ไหนอีกเนาะ20 ตัว อะไรนะ
แฟนคนที่ไหน
แฟน
เออ
คนที่ไหน
เออ
ชิบหายแล้วตอบยังไงดีวะ <laughs> ตู่ถามว่าไง <laughs> ชิบหายแล้วตอบยังไงดี แฟนคนที่ไหนเหรอ คนที่ไหนวะ <laughs> ก็ ไปที่หัวน้ำขาวครับโต๊ะมายืมโต๊ะไปนะครับโต๊ะจีนนะครับผมเขามายืมไป20 ตัวนะครับผมยืมไปหัวน้ำขาว <laughs> ไปจัดงานที่หัวน้ำขาวครับสอบถามไปแล้ว20 ตัว เดี๋ยวจะไปตรวจดูอีกที เมื่อกี้ไปมาแล้วนะครับ
เออ เออ จะสูงหรือจะต่ำมันอยู่ที่ทำตัวสิดีหรือสิชั่วมันอยู่ที่โตทำตอนคอยบ่มีเจ้าก็พากันเหยียบจำพอเริ่มสิมีเจ้าก็อิสากันเจ้ามันบ่ดีเจ้าน่ะมันกระจอกมีแต่เว้าแต่บ่เคยเฮ็ดหยังดอกเว้าแต่ว่าคนอื่นบ่ดีคนแบบนี้ก็มีอยู่เนาะเจ้านั้นบ่เบิ่งตอนที่คอยนั้นหาพอเริ่มสิมีว่าค่อยขายยาบ้า
เออ เหรอ
รถที่คอยซื้อหรือเงินที่คอยเฮ็ดเงินที่คอยได้มาบ่แม่นจากการขายเม็ด
ที่มันอุปกรณ์นะ
ให้คิดดีๆก่อนจะสิเว้าเดี๋ยวเจ็บไอ้ที่จะเว้าออกมานั้นมันเรื่องจริงหรือเรื่องเฟกโอ้ยใหญ่แล้วนะก่อนสิเว้า
ก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่แบบ พ่วงสายไฟ
เอ่ยว่าจา
เออ
เงินที่คอยนั้นได้มาก็เฮ็ดคอยหาด้วยการเฮ็ดเพลง
งั้นผมเอามาตัดตั้งนานแล้ว ผมเห็นแต่แบบเคลือบ
The money I got came from my song I'm making by myself save from every day.
จากมือใดเฮาสิตายจากกัน เฝ้าให้สร้างฝันก่อนถึงวันเราจากลา ได้เกิดเป็นคนนี้บ่พ้นคำคนนินทาแต่ก็อย่าทอดนะแม่คอยสอนว่าก็อย่า จะสูงหรือจะต่ำมันอยู่ที่ทำตัวสิดีหรือสิชั่วมันอยู่ที่โตทำตอนคอยบ่มีเจ้าก็พากันเหยียบย่ำพอเริ่มสิมีเจ้าก็อิสากันเจ้ามันบ่ดีเจ้าน้ำมันกระจอกมีแต่เว้าแต่บ่เคยเฮ็ดหยังดอกเว้าแต่ว่าคนอื่นบ่ดีเอ้ยคนแบบนี้ก็มีอยู่เนาะบ่แหกตาเบิ่งตอนที่คอยนั้นหาพอเริ่มสิมีว่าก็ขายยาบ้า รถที่คอยซื้อหรือเงินที่คอยเฮ็ดเงินที่คอยได้มาบ่แม่นจากการขายเม็ด ให้คิดดีๆก่อนจะสิเว้าเดี๋ยวเจ็บไอ้ที่จะเว้าออกมานั้นมันเรื่องจริงหรือเรื่องเฟกโอ้ยใหญ่แล้วนะก่อนสิเว้าเอ่ยว่าจา มันนี่ที่คอยได้มาค่อยเฮ็ดค่อยหาด้วยกันเฮ็ดเพลง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
มอบเพลงนี้เก่าๆสืบสานขึ้นฮอด อดีต ไปสัญญากันที่เก่าหรอเพลงนี้ก็ได้ หัวหน้าไปชูหมองสัญญาชูหมอง
ก็คิดฮอดสู้หมองเนาะ อีกหนึ่งเรื่องราวของความคิดถึงนะครับ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งป่าคิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคือเกลือแท่บ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว น้ำหลากน้องหานฝูงปลา ชวนกันพาลอยลงลำปาวดังใจผู้สาวที่ไปหวัง
ช้างดำ เร็ว เร็ว เร็ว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 
อายบ่แม่น
เร็ว มา
ผาแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ยานทุกเขียวใบมอนไปหลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเอ็ดนาไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับน้องไปบอกคน
นาทีสุดท้าย
งาม เจ้าสีนานวลของอ้าย
ไอ้แก่ เดี๋ยว มาดิ
คันบ่ลืมลายหักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน อยู่ไกลกันจักหน่อย หนองหานกับชัยภูมิ แต่กับบ่ไกลถ้าคิดฮอด